ไม่เอานะดูดได้นาทีครึ่งแล้วก็หยุดแต่ไม่เอานะ
ไม่มีหรอกส่วนมากจะเสร็จแบบเสร็จคาปากเลยจ้ะ
นะ เฮ้ย อ้าว ฮัลโหลสวัสดีครับ เฮียค้างค้าง
สวัสดีค่ะ
เอ้ยทำไมเสียงมันซ่าๆวะฝนตกเหรอที่นู่นอ่ะ
อะไรนะคะ
ฝนตกเหรอที่นู่นอะทำไมเสียงมันซ่า
ไม่ค่ะผมไม่ตก
ๆอ๋อโหนึกว่าฝนตกไงเห็นครึ้มมายังใหญ่เลยล่ะ อืมนึกว่าตกไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตกอะ
อ๋อเฮียงั้นเรามองผิดเรามองเห็นเป็นร่องมรสุม อืมอันนี้อันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
สมุทรสาครค่ะ
อะไรนะ
สมุทรสาคร
อ๋อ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 อยู่ภาคอะไรวะสมุทรสาครเนี่ย มันอยู่ภาคอะไรอ่ะมันอยู่ภาคอะไร
แถวกรุงเทพอะค่ะพระรามสอง
อ๋ออ๋ออันนี้อยู่หอเหรอหรือว่าอะไรมันเสียงก้องก้องอ่ะ
อะไรนะคะ
อยู่หอเหรอครับเสียงมันก้องก้องไง
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่อยู่กับใครครับเนี่ย
อะไรนะคะ
อยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
อย่าอย่าอย่าขยับมาใกล้ถอยถอยถอยอีกหน่อยถอยอีกหน่อย มันจะไม่เห็นหน้าแล้วเห็นแม่งแต่นม
ไม่ได้ยินตอนแรก
อะไรนะ
ตอนแรกไม่ได้ยิน
อ๋อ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 อันนี้นอนคุยใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่นั่งอ่ะ
ปวดหลังค่ะ
อ๋อมันหนักหรือว่าอะไรหรือว่าปวดหลังอยู่แล้ว
ไม่ไม่มัน ปวดหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อทำอะไรมาปวดหลังเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
<laughs> กูดูไปทำอะไรมา
เก๋ โคตรหล่อเลย
อันอันอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อ
ไอเชีย ชื่ออะไรนะ
ชื่อแพรค่ะ
แพอ๋อแพลอยน้ำอ่ะใช่ปะ ใช่ใช่ใช่อันนี้ลอยน้ำอ่ะ
ไม่ลอยดิ
ไม่ลอยขึ้นอย่างเดียว
ฮะ
ขึ้นอย่างเดียวไม่ลอย
ใช่ชอบขึ้น
ก็ อ๋อหมายถึงขึ้นลอยขึ้นแพแหละ ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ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 อันนี้เข้าเข้ามาเล่นนานนะครับเนี่ย
ไม่ลอยค่ะมีแต่จม
อะไรนะ
คือเล่นนะ แล้วนะคะ
อ๋อ เฮ้ยอะไรติดอะตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเธออะไรติดอะ เนี่ย อ๋อไม่มีไม่มีตาฝาดไม่มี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  ไม่มีตาฝาดอืม เฮ้ยเธอขำอะไรอะ
เปล่าค่ะ
อ๋อ อันนี้เรียนไหมเรียนอยู่ไหมเรียนไหม
ไม่ได้เรียนค่ะ
ทำงานแล้วเหรอ
ค่ะ
ทำงานอะไรอ่ะ
เป็นพนักงานค่ะ
ขายพนักงานขาย
อาหารเกาหลี
อาหารอาหารอะไรนะ
อาหารเกาหลีค่ะ
อ๋อเกาหลีเกาหลีอาหารเกาหลี
ที่ขึ้นแล้วลงใหม่ดิ
ทำไมเหรอ
เสียงมันสะท้อน
เสียงเราสะท้อน สะท้อนอยู่ปะ สะท้อนด้วยชิบหายแล้วทำไมกูคุยกับใครทำไมเสียงกูสะท้อนทุกคนเลยวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงเดี๋ยวเราลงก็ได้งั้นอ่ะ
เหมือนมัน
อะไรกันครับเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรนะคะ
สรุปมีจริงปะ
ไม่มีผัวค่ะ
อ๋อไม่มีโสดซิง
ถ้าหนูมีผัวหนูมาเล่นนี้ผัวหนูตาย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่แน่หรอกแอบเล่นเนี่ย
หำน้อยไปนอนได้แล้ว
ใครทำน้อยวะของกูก็ใหญ่อยู่นะแบบพอตัวเลยแหละเอ้ย
ไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้นะเปิดมามีอยู่นิด
อะไรนะ อ้าว เราตั้งใจฟังเลยเนี่ย
เสียงมันสะท้อนอ่ะ
เราจะตั้งใจฟังเนี่ยเอออันเนี้ยได้ยินชัดแล้ว เธอพูดเลยดับก่อนนะเนี่ยก่อนนะเนี่ย
หนูบอกว่า ไม่เอาแบบคนเมื่อกี้นะขึ้นมามีอยู่นิดเดียว
เฮ้ยแล้วเธอรู้ได้ไงว่าเขามีนิดเดียวอ่ะ
ไม่ก็เดาดูสิ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะแล้วเธอลองเดาเราดิ
ไม่รู้เดาถูก
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอืมถ้าถ้าเราเดาเดาเธอนะเธอร้องร้องอย่างนี้ดิ เธอเธอร้องอย่างนี้ดิเอ็นเอ็นออกไปหน่อยดิ ใหญ่แค่ช่วงบนแหละช่วงล่างไม่ค่อยใหญ่เอ้ย ใหญ่แค่ช่วงบนแหละช่วงล่างไม่ค่อยใหญ่ อ๋อเสียงหายเลยชิบหายแล้ว อืม <coughs> อันนี้คือชุดนอนเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะชุดมาไลฟ์และแต่งตัวเรียบร้อยไม่มีคนดูเปลี่ยนชุดได้เลย
อ๋อแล้วไม่แหวกเลยแหวกไปเลยแหวกจะได้คนดูเยอะกว่านี้แหวกออกไป
ฮะ
แหวกออกไปอีกคนดูจะได้เยอะกว่านี้ เออเปิดสองข้างอ่ะต้องเปิดสองข้างคนดูถึงจะเยอะ นั่นแหละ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 ยืดยืดหน่อยหนังตรงๆหน่อยอ่ะ เออนั่นแหละ บอกบอกอะไรเธอก็ทำมาแหละอื้อหือ เห็นชอบจังเลยดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันเพลินมันเพลินเหรอบุหรี่ไฟฟ้า
อืม แต่นะ
บุหรี่ไฟฟ้ามันเพลินเหรอดูดอ่ะ
เสียงพี่โคตรเบาอ่ะจริง
บุหรี่ไฟฟ้าดูดอ่ะมันเพลินเหรอ
ก็ ก็เปิดเปิดนะคะ
อ๋อดูดได้เรื่อยๆเลย อืม เหียดูดเก่งจังเลยวะ แถวนู้นเขาดูดกันเก่งอ่ะเนี่ย
ไม่ได้ดูดเก่งแค่บุหรี่ไฟฟ้า
อะไรอะอย่างเช่นอะไรที่เก่งอะ เก่งกว่าบุหรี่ไฟฟ้านี่อย่างเช่นอะไรอะ
ตรงนี้ก็ไม่มี
ไม่เชื่อของอย่างเงี้ยถ้าพูดเฉยๆมันมันเชื่อกันยากจริง ถ้าไม่ไปถึงหน้าห้องนะของอย่างเงี้ย อืม
กายถูกปะเนี่ยกายเงียบ
ต้องไปหน้าห้องหน้าห้องอะถึงจะแบบรู้จริง ไม่เอานะดูดได้นาทีครึ่งแล้วก็หยุดแต่ไม่เอานะ
ไม่มีหรอกส่วนมากจะเสร็จแบบเสร็จคาปากเลยเนี่ย
นะ เฮ้ย <laughs> ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปทำไปเล่น ปากแซบปะเนี่ย แถวนู้นปากแซบจริง
แน่นอน
ๆแซบแค่ปากแหละดูทรงแล้วอะ อะไรติดอะ อ๋อกระดุมอ๋อกระดุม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 ติด กระดุมมันติด แล้วเห็นแล้วแหละ
เอาทุกสัตว์
แล้วเห็นอะไรจุดๆไงเราคิดว่าอะไรติด อืม อืม เข้ามาไลฟ์ทุกวันปะ เข้ามาไลฟ์ทุกวันไหมครับ
ก็ ถ้าวันไหนว่างก็มาอะไรอ่ะ
อย่าอย่าขยับมาใกล้เดี๋ยวมันจะดันโทรศัพท์ร่วงไปได้น่ะ ปวดหลังไหมต้องก้มไปก้มมานี่ปวดหลังไหมเนี่ย
ปวด
ปวด
หาคนด้วย
คนนวดไม่มีมีแต่คนหน้าปะเอาว่า ถ้าคนนวดก็จะหายากหน่อยแต่ถ้าคนนาบอะแป๊บเดียว อืม
มาแบบชั่วคราวใช่ปะ
ชั่วคราวแต่อึด อืมอึดชั่วคราวแต่อึด
ฮะ
ชั่วคราวแต่อึดอะแบบมาราธอนเลยอะ อืม
ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ไม่อยู่ไม่อยู่แบบชั่วคราวใช่ปะ
อะไรนะ
แบบมามาแล้วก็ไปเนี่ย
อ่ะอยากได้แบบไหนอะ
อยากได้แบบอยู่ยาวๆเลย
อยู่ยาวๆมันก็เจ็บยาวๆอะ ถ้าทนได้ก็ก็น่าจะอยู่ยาวได้อยู่แต่ถ้าทนไม่ได้ก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน
จีบสาวให้ดูหน่อยพี่ชาย
อืมจริง
กายจะตีปากเลย แค่นี้เราก็ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็นมาห้องเราวะล่ะมาถูกเปล่า หยอกหยอกหยอก
อะไร
หยอก เฮ้ยแล้วเสียงอะไรตัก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 อ่ะ
เสียงเสียง
อ่ะโหดูดไม่พออมอีกแล้ว
ชอบอม
มันเล็กเกินนะมันเล็กเกินมันเล็กเกิน เธอต้องเธอโตแล้วใช่ไหมล่ะ โตแล้วนี่
ฮะ
โตแล้วต้องหาอะไรที่ใหญ่กว่าลูกอม
ก็ไม่ชอบ พูดแบบนี้หรอก
อะไรนะ
ไม่ชอบมันไม่มี
อะไรนะ
ก็ไม่ได้ชอบแบบนี้หรอก ไม่ได้ชอบแบบนี้หรอกแต่อันที่ชอบมันไม่มี
มันก็มีอยู่แต่จะไหวหรือเปล่า
มันก็ต้องลอง
อะไรนะ
มันก็ต้องลอง
มันจะติดใจเอานะ ระวังติดงอมแงมเลยนะไม่ได้นะติดงอมแงมนะ
ทำไมเดี๋ยวเมียตีเหรอ
ฮะ ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะระบมไม่หมดแต่เดี๋ยวมันจะเดินไม่ได้เอาอะ ถ้าติดงอมแงมนี่เจ็บเลยแหละเจ็บเลยต้องซื้อน้ำใบบัวบกอะมาไว้ในห้อง ไม่งั้นก็ซื้อซื้อแผ่นแผ่นที่ติดหลังอะกันหลังเสียกันปวดหลังอะอะไรมาใส่ เฮ้ยธรรมดาที่ไหนอะนะอมโชว์กูละหนึ่ง มันมันต้องเออมันต้องให้สุดมันต้องให้สุด มันสั้นไปมันสั้นไปแล้วมันสั้นไปมันก็เข้าได้หมดอยู่แล้วแหม
สวัสดีทุกคนนะคะ
<coughs> ที่นู่นฝนมันยังไม่ตกอีกเหรอวะกูยังเล่นกูยังเห็นร่องมรสุมอยู่
สรุปคนดังเนี่ย กายสุดเป็นคนดังปะเนี่ย
อะไรนะ ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว คนดังแน่เลยมีแต่คนบอก ชื่อกายบอกอยู่นะ
อะไร ใครปั่นเราหรือเปล่าเธอ
มีได้ไร
เอานิ่งกิ๊บ
เออ คุยคุยตั้งนานแล้วชื่ออะไรนะ
อะไรนะ เราให้
คุยตั้งนานแล้วชื่ออะไรนะ
เราให้เธอทาย
ไม่รู้อะคิดไม่ออก
จบแล้วโอ้โห จบแล้วไม่เล่นอะไรกับเราสักนิดนึงเลย อมอยู่เลยลูกอมอะใช่ไหม เอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกนั่นแหละเราติดคอเธอ อมไม่ดีติดคอนะ อืม
ซื้อเสื้อต่อได้ไหม
อะไรอะ
ซื้อเสื้อจอบนเหรอ
ใครซื้อเสื้อซื้อเสื้อเธอเปล่าเขาอยากให้เธอซื้อเสื้อแล้วก็ส่งถอดส่งให้เขาเลยหรือเปล่า
ไม่ขายเว้ย
ทำไมเขาอาเขาเขาอาจจะซื้อห้าร้อยแล้วเธอก็ถอดไปให้เขาเลยไงตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะถอดเลย
มาดีพร้อม
อะไรนะ
มาดีพร้อม
อ้ำเลขบัญ
มาดีพร้อมเท่า
เลขบัญชีครับผมเอ้ยไม่ใช่เหรอ พร้อมถอดจริงเปล่า พร้อมถอดจริงเปล่า
มาดิ
หมายถึงว่าถอดตัวในหรือตัวนอก
โหตัวนอกก็เอามา
อ๋อเฮ้ยตัวนอกเขาแหละ
เดี๋ยวมันจะปี
ตัวนอกเขาแหละ
เดี๋ยวมันจะปี
ตัวนอกเขาแหละ
ตีราคามา
ตัวนอกห้าร้อย
ไม่
<laughs> ไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่เลย <laughs> ตัวในพันห้า
ต้องดูกันสองคนแล้ว
อะไรนะ
งั้นงั้นก็ต้องดูกันสองคนละ
ถ้าดูอย่างเดียวมันไม่ได้ถ้ามันไปแล้ว <laughs> ถ้าดูเฉยๆเราจะไม่ไปเลย ถ้าถ้าเราไปแล้วได้ดูเฉยๆนี่เราไม่ไปนะเธอ
อืม
อืม
เรามีบริการพิเศษแถมฟรีด้วยนะ
แถมเลยนะ
เรามีโปรโมชั่นแถมฟรี
แถมนานเปล่า
ก็นานอ่ะทั้งเช้า
จะ อะไรนะจะอึด
ยันเช้าก็ได้
จะอึดหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละจะอึดหรือเปล่า
ถามพี่เธอไหวหรือเปล่า
อย่างน้อยกูก็สามชั่วโมงครึ่งยังเอากูไม่ลงเลยอะ
ใช่
อะไรนะ
ใช่เปล่า
ถึงก็ต้องร้องขอชีวิตกับกับห้องข้างๆเลยแหละ อืมคือแบบต้องปลุกคนห้องข้างๆให้มาแบบมาเอาออกไปอ่ะ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้โปรโมตตัวเองนะ มันจะดูดเก่งเกินไปแล้ว จริง
จอบนหำเล็กนิดเดียว
ใครบอกกูเล็กไว้ไอ้เหี้ยกูอยากจะวัดตรงหน้ามึงจังเลยแล้วเปิดมาโชว์บนหน้ามึงไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยใครวะ ปากแซบจังวะ
กูนี่แหละบอก
มาวัดกับกูครับมาวัดกับกูเลยครับ เล็กกว่าตัดทิ้งแค่นั้นแหละ ยุดจริงปะเนี่ย
ห้ามเล็ก
ยุดจริงเปล่ายุดจริงเปล่ายุดจริงเปล่าเนี่ยโอ้โหยังสมัครยุดปลอมมาเล่นอยู่เลย ดูดิผู้ติด
กายไป
ผู้ติดผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยโอ้โห
มึงมันซุย เอาความยาวได้ไหมครับ
ถ้าความยาวก็ได้อยู่ก็พอๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวว่าแต่ยาวเลยใหญ่ด้วยครับผม
เลยอะ
อะไรนะ
สเปคเลยอะ
มันจะจุกเอานะอย่ามาสเปคสุ่มสี่สุ่มห้านะมันจะจุกเอานั้นน่ะ
ไม่กลัว
อะไรนะ
ไม่กลัวหรอก
ถึงกับเดินแทบไม่ได้เลยนะเราบอกแค่นั้นแหละ
คนจริงคนไม่คุยไม่ใช่
ที่อยู่ครับที่อยู่ครับอ่ามี ไอ จี ไหมครับ ไอ จี มาเลยครับผมเดี๋ยวเจอผมแน่ ให้อะไรก็ได้อ่ะอืมมีอะไรบ้างมีอะไรให้เราปะล่ะ
เอาจริง
มีอะไรให้เราเปล่า ฮัลโหล มีอะไรให้เราติดต่อไหมเปล่า
พี่กายสรุปคนนี้คนน้องปะ
เราไม่ใช่เราไม่ใช่